ไม่นะผู้หญิงอ่ะโกรธง่ายหายเร็วเว้ย อยู่กลุ่มกูละใช่ปะ ทุเรียนเสียใจเรื่องเจียวเหรอ
เรื่องเจียวอะเสียใจน้อยกว่า แต่ที่เราเสียใจอะเราจะย้ายบ้าน
เธอจะย้ายจริงๆเหรอ แล้วใครจะเล่นงานกับพวกเราล่ะ อย่าไปเลยนะ นะ
ทุเรียนกลับบ้านลูก
จะทำไมอ่ะ
กลับเลยลูก เก็บของอีกนะลูก เนี่ยโรงเรียนใหม่อ่ะเขาต้องให้ตัดผม เดี๋ยวผมมันก็ยาวได้ ไม่เป็นไรลูก เจ็บนิดเดียว ทุเรียน เอามือออก เอามือออก เจ็บนิดเดียวลูก
เจ็บ
พอตัดนิดเดียวเองลูก ไม่ทันหรอก
จะย้ายบ้านเหรอ ทำไม
ทุเรียนหนูเนี่ยพ่อเอาซาเล้งมารับเลยนะลูก
ฮะ ฮะ
เบนซ์เสีย
โอ้ยรู้ไง
เก็บของดีๆลูก รถมันเล็ก
ใช่ ทำใจ
พร้อมยัง ไป ตาไอกระบวนการเรนเจอร์ออกใหม่เว้ย
กูหิวลูกชิ้นว่ะ
เฮ้ย ทุเรียนย้ายบ้าน ฮะ ทุเรียนย้ายบ้าน เฮ้ย ทุเรียนย้ายบ้าน ฮะ ทุเรียน ทุเรียน
ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึง วันไหน หากวันหนึ่งฉันหลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันตายอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไป ให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้